ทุกคนเคยไหมคะเวลาจะทานวิตามินยาหรืออาหารเสริมอะเวลาเราเปิดขวดมาถ้ามันมีกลิ่นแรงๆไม่น่าทานอะแต่สำหรับตัวนี้กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆที่แบบมันสัมผัสได้เลยว่าปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะ ก็อยากจะมาแบบพูดถึงวิตามินที่ชิชาได้ทานช่วงนี้ พอเราทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันโอเคกับตัวเราแล้วก็ผิวของเรา ก็เลยอยากจะมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วิตามินนำเข้าจากเกาหลีค่ะ เขามีชื่อว่า Somin Vita Dipeptide Collagen นะคะ บอกก่อนว่าชิชาเนี่ยเป็นคนซีเรียสเรื่องอาหารเสริมมาก ก็คือว่าไม่กล้าทานอะไรมั่วซั่วเลยอะเพราะว่ากลัวว่ามันอันตรายไงคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเรามั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขานะคะเป็นแบรนด์เดียวในไทยเลยที่บริษัทซัมซุงเนี่ยการันตีคุณภาพแบบ worldwide เลยนะคะ ทานแล้วไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ เขาจะมีโลโก้ซัมซุงอยู่บนผลิตภัณฑ์ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเลขหมายอย.ด้วย ขวดน่ารักมาก ทุกคนดู ขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ซัมซุงตรงนี้ด้วย ทุกคนเคยไหมคะเวลาจะทานวิตามินยาหรืออาหารเสริมอะเวลาเราเปิดขวดมาถ้ามันมีกลิ่นแรงๆ คือกลิ่นยาเราจะแบบไม่น่าทานอะแต่สำหรับตัวนี้กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆที่แบบมันสัมผัสได้เลยว่าปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเม็ดข้างในกัน เขาก็จะมีฝาซีลแบบนี้มาให้ด้วยนะ นี่นะคะ ลักษณะเม็ดของวิตามิน ทานง่ายค่ะ ตั้งแต่ชาทานมาคือยังไม่มีรู้สึกว่าติดคอหรืออะไรเลยนะ ชอบมาก เวลาเรากินเข้าไปแล้วดื่มน้ำตามอ่ะคือกลืนง่ายมากๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ คือเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิว ผิวเราจะดีขึ้นค่ะ นุ่มลื่นนะคะ ชุ่มชื้นโดยไม่แห้งกร้าน และเขานะคะก็จะมีอนุภาพเล็กๆนะคะ ช่วยดูดซึมทันทีไม่ต้องผ่านการย่อย แล้วก็ยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกในลำไส้อีกด้วยนะคะ เหมือนกับช่วยล้างสารพิษในลำไส้ของเราอ่ะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะเนี่ยความแตกต่างที่ถ้าเราไม่ได้แบบขจัดสิ่งสกปรกกับถ้าเราทานแล้วเขาช่วยขจัดสิ่งสกปรกในลำไส้นะทุกคนเห็นภาพไหมมันจะเป็นประมาณนี้ที่สำคัญเลยคือใครที่กลัวอ้วนอ่ะตัวนี้ทานแล้วไม่อ้วนนะทุกคน เพราะเขาเนี่ยไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเหมือนสูตรผิวใสของคนเกาหลีอะค่ะ ที่ช่วยให้ขาวมีออร่านะคะ และยังช่วยชะลอวัยไม่ให้หน้าแก่ด้วยค่ะ ดีกว่าโสมถึง 7 เท่าเลย มาพูดถึงวิธีการทานนะคะ เจ้าตัว Somin Vita Dipeptide ตัวนี้นะคะเขามีด้วยกันอยู่ 2 สูตรเลยก็คือสูตรแรกเนี่ยสูตรผิวขาวใสปกติเลยทานครั้งละ 1 เม็ดนะคะ ตอนเช้านะคะ ช่วงท้องว่าง 1 เม็ดก่อนนอน สูตรที่ 2 เป็นสูตรสำหรับคนอยากผิวใสแบบเร่งด่วนเลย เป็นสูตรที่แบบช่วยเร่งในการฟื้นฟูนะคะ ก็ทานคล้ายๆอย่างสูตรแรกแต่ว่าเพิ่มปริมาณเป็น 2 เม็ดนะคะ ช่วงเช้านะคะ 2 เม็ดตอนท้องว่างแล้วก็กลางคืนก่อนนอนค่ะ แต่สำหรับชิชาส่วนตัวชิชาจะทานเป็น 1 เม็ดนะคะ ตอนเช้า 1 เม็ดนะคะ ตอนตื่นนอนแล้วก็ 1 เม็ดก่อนนอนค่ะ ตัวนี้นะคะ 1 กระปุกเขามีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ กระปุกละ 390 บาท รู้สึกว่าเขาจะมีโปรส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
오늘의.